สวัสดีครับ กับผมนายดอกรักนิลภัย อยู่หมู่พระบ้านเลขที่เจ็ดทับสามหมู่ห้า ตำบลพวงสองนาง อำเภอสว่างอารมณ์ จังหวัดอุทัยธานีครับ
สวัสดีจ้าดิฉันชื่อนางมณิษฐ์นิลภัยจ้ะ
กับผมประกอบอาชีพเกษตรกรปลูกมันสำปะหลังเป็นหลักครับ
เนื่องจากประสบปัญหาภัยแล้ง น้ำไม่เพียงพอทำการเกษตร พอดีทราบข่าว จากผู้ใหญ่บ้านว่าสำนักงาน พัฒนาชุมชนอำเภอสว่างอารมณ์มีโครงการโคกหนองนาโมเดล จึงสนใจเข้าร่วมโครงการนี้
ป้าคะพื้นที่ของป้าน้ำอุดมสมบูรณ์ดีไหมคะ
ไม่ดีน้ำไม่เพียงพอต่อทำการ ทำมันก็แล้ง บางบางปีปลูกถึงสามครั้งก็มี แล้วมีนาอยู่ตรงที่ทำโคกหนองนาเนี่ย มันมีนาแต่น้ำมันพอทำ
แบบนี้ผลผลิตทางการเกษตรก็ได้ไม่ดีเท่าที่ควรใช่ไหมคะ
จ้ะ ได้ไม่ดีแล้วบางปีก็ไม่ได้ใช้หนี้ก็มี
ที่ป้าเข้าร่วมโครงการนี้สามารถมาช่วยแก้ไขปัญหาภัยแล้งได้ไหมคะ
ก็ได้ระดับหนึ่งจ้ะ เพราะว่าถ้าถ้าถึงตอนแล้งน้ำมันก็จะไม่มีเลย เข้าร่วมโครงการนี้ก็มีสระ แล้วก็มีนานั่นก็ มีน้ำพอพอพอประมาณยังไม่ถึงกับว่า พอเต็มที่ ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งจ้ะ
ครับเดี๋ยว จะพาไปดูโคกหนองนาโมเดลว่า มีอะไรบ้างครับ
พื้นที่ของลุงปลูกอะไรบ้างนะครับ
มีกะเพรา มีมะม่วง
อันนี้ปลูกแบบผสมผสานเลยใช่ไหมครับ
จ้ะ มีละมุดมีกล้วย อันนี้เป็น เป็นเป็นกล้วยเครือใหญ่ๆยาวๆมากเลย
พันธุ์อะไรครับเนี่ย
อันนี้เขาให้ไม้คิงพันอะไรนะ กล้วยน้ำว้าเขาเรียกน้ำว้าป่า
อ๋อเป็นกล้วยน้ำว้าป่าใช่ไหมครับ
จ้ะ เครือใหญ่ แล้วก็มีกระชาย มีน้อยนา มีพริก มีมะเขือ แล้วก็มีไผ่ ไผ่ กิมจู แล้วก็ ไผ่ซางหม่น
ผมจะพานักท่องเที่ยวไปชมสวนผม ครับ ไปกันเลย
พร้อม
ให้ปลูกให้สร้างไว้ คิดให้ทั่ว